Yo LOSTMIC สวัสดีครับผมมีนามว่า LOSTMIC ผมเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เป็นของใครเวทีจะสร้างสรรค์ถ้ากับผมได้คลองไมค์แต่ถ้าโดนผมด่าจะเจ็บนะลองไหมแรปอากาศเชิญออกไปเลยครับไอ้ทุเรศถ้าแรปแล้วมันกระดาษปากก็พอแต่ครับหยุดเทศอย่ามาโชว์โง่ให้คนเขาเห็นทั่วประเทศคำคุณยังไม่โก้ไอ้บกพร่องทางเพศผมก็รู้ว่าแรปผมไม่ใช่รามพิษหยุดหอนเถอะครับถ้ายังไม่มีความคิดกลับไปท่องกลอนอาขยานทีละนิดไม่อยากด่าคุณเลยไอ้ปมด้อยในชีวิตอนาคตของคุณมันก็ดูจะล่อแล่อยู่ไปทำไมครับเป็นภาระของพ่อแม่มีดีก็แค่ปากถามเลยนะว่ารอดแน่ใครใครฟังแรปของคุณก็บอกเลยว่ายอดแย่กลับบ้านไปก่อนอย่าให้ผมต้องพานอนหน้าอย่างคุณควรนอนนาอยากแรปเก่งให้ผมสอนมาคุณก็รู้ว่าลอสมาอย่ามาทำเป็นหลอนยาคุณต้องพูดว่าลาก่อนเพราะอย่างคุณยังอ่อนยาคุณต้องงงตอนพลิกคำคุณก็ลองมาฟังดิเจอผมแรปเข้าจังจังแรปแบบคุณก็พังดิเอาไม้จิ้มแรปของคุณเหมือนมันคืออุนจิมองอุนจิมันคุ้นๆเฮ้ยมันหน้าคุณนี่
<laughs> ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ เฮ้ยไม่ต้องสงสัยว่าผมไปทำไรมาคุณตำรวจจะจับผมเลยไม่ได้ดูดกัญชาทำไมคุณตำรวจถึงไม่มีจรรยาทั้งที่เมื่อกี้ยังไปดูดด้วยกันมาเรื่องนี้สอนให้รู้ไว้ว่าไม่ควรจู่โจมระวังจะพลาดถ้าจะจมลงกับกองโจรมันเข้าใจยากเหมือนดักกับหมู่โคลนแต่สรุปง่ายๆสัจจะไม่มีในหมู่โจร
ฮ่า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  เจอกันในรอบต่อไป จุ๊บ จุ๊บ